เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นจากความสูญเสีย เมื่อมหาเศรษฐีผู้เป็นพ่อจากไปอย่างกระทันหัน ทิ้งพินัยกรรมที่มีเงื่อนไขประหลาด ให้ลดา ลูกสาวผู้มั่นใจ และนที พี่ชายต่างมารดา ที่เธอเคยมองว่าเป็นเพียงคนนอก ต้องย้ายเข้ามาอยู่ร่วมคฤหาสน์เดียวกัน เพื่อบริหารมรดก บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความอึดอัด ลดาคอยจ้องจับผิดด้วยความระแวง ส่วนนทีด้วยเอือมระอากับความเอาแต่ใจ ยิ่งเมื่อต้องกู้วิกฤตธุรกิจที่กำลังล้มละลาย การทำงานร่วมกันจึงเต็มไปด้วยการปะทะคารม ต่างฝ่ายต่างฟาดฟันกันด้วยทิฐิ แต่ท่ามกลางพายุอารมณ์ จุดเปลี่ยนเกิดขึ้น จากเงื่อนไขที่ให้ทั้งคู่ไปดูแลสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้า เรื่องราวความใจดีของพ่อที่เด็กๆเล่าให้ฟังทำให้ทั้งคู่เริ่มเห็นมุมอ่อนโยนของกันและกัน ความบาดหมางเริ่มลดลง จนกระทั่งมรสุมลูกใหญ่พัดเข้ามาซ้ำเติม บริษัทถูกฟ้องร้อง และพ่อถูกกล่าวหาว่ายักยอกเงินในอดีต ทั้งสองไม่มีทางเลือกนอกจากร่วมมือกันค้นหาความจริง เวลาที่งวดลงทุกที่ บีบให้ความกดดันพุ่งถึงขีดสุด ในวินาทีที่ความหวังริบหรี่ ลดาเหลือบไปเห็นกรอบรูปถ่ายของแม่ ของรักชิ้นเดียวที่พ่อหวงแหน เธอสังเกตเห็นความผิดปกติที่ด้านหลัง เมื่อแกะออกมาจึงพบช่องลับที่ซ่อนเอกสารสำคัญ และจดหมายฉบับสุดท้าย ความจริงในจดหมายสร้างความตกตะลึง นทีไม่ใช่ลูกเมียน้อยอย่างที่ลดาเข้าใจ แต่เขาคือลูกสายแท้จริงของน้องสาวแม่ของลดาที่ป่วยหนัก พ่อเพียงบริจาคสเปิร์ม เพื่อช่วยสานฝันให้น้องเมียรยาได้มีทายาทก่อนจากไป แท้จริงแล้ว ทั้งสองคือครอบครัวเดียวกันที่มีสายใยผูกพันลึกซึ้ง กำแพงในใจพังทลายลง แทนที่ด้วยน้ำตาและความเข้าใจ ทั้งคู่สวมกอดและให้อภัยกันอย่างหมดใจ ก่อนจะร่วมมือกันนำหลักฐานไปกู้ชื่อเสียงพ่อและพลิกฟื้นบริษัทจนสำเร็จ ท้ายที่สุด พินัยกรรมฉบับนี้ไม่ได้ทิ้งไว้เพียงทรัพย์สิน แต่มันสอนให้รู้ว่า มรดกที่ล้ำค่าและยิ่งใหญ่ที่สุด คือความรักและความเข้าใจของคนในครอบครัวนั่นเอง